พร้อมหรือยัง ฮะ พร้อมหรือยัง เมื่อกี้นี่บอกว่าเร็วเร็วเร็ว แต่พอเรามาป้มนี่ <laughs> นะ
โอ้โหอย่างเงี้ยนะ
เราไปกัน3 คนนะจ๊ะ <laughs> เกียรติ
เนี่ย รองเท้าพวกนี้ไม่ค่อยเจอเหมือนกันเขาจะอ๋อ เปลี่ยน
มันไม่เป็นหรือเปล่า
เขาทำไมเขาใส่เขาไม่ให้ยาวเลยนะ ใส่โคตรยาวเลย
คนรอก็รอครับผม
มันจะประมาณนี้ไงดู
ฮะ
ประมาณนี้
ใช่เลย
ใช่
ผมมัดอย่างนี้เหรอ
ใช่
โดเข้าไปหรือเปล่าว่า มันโดเข้าไปหรือว่าเราสุภาพดูตัว
ฮะ
มัดไปเถอะ
ดูบ้านทำอะไรเหรอ
มัดไปเถอะ
ว่ากูเที่ยว เราดูแล้วนะ
อัพลาบา
อ๋อ
เร็วๆ เมื่อกี้ยังบอกให้เร่งอีก
อย่าไปโทษได้มันจะเอาไปเนี่ย
ก็มัดแบบนี้ไง แบบอีกข้างนี้ไง อะค่ะเรากินประตูเอาประตูเอาเนี่ย
อืม
เนี่ย เร็วๆ
อะไรเนี่ย เนี่ย
Ada.
อืม
Ada kan here.
ตัวหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าผมไม่เจอ
ดูดิ ปิดประตูด้วยจ้ะ กุญแจอยู่ข้างใน
2 ทุ่ม
กุญแจ
ไม่เข้าไปเล่นได้เลย สนามมันไม่เจ็บ
เข้าไป
โอเคทุกคนพร้อม เราก็ไปกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะครับผม ไปดูกันว่ามันจะยังไง ถอย ถอยยาวเลยครับดมยาวเลยยาวเลย <laughs> แก๊งจักรยาน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วก็คือ ที่เรามาเล่นเนี่ยคือในหมู่บ้านนะครับผม ยังไม่มีใครมาเลย มันเล่นวันแรกนี่โอ้เจ็บเอวมากเลยนะครับผมเจ็บเอวเจ็บไหล่เจ็บก้นเจ็บไปหมดเลย <laughs> อันนี้คือวันที่2นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ มันเป็นน้ำนะครับผม
ยาวอยู่แล้ว อยู่ยาวอยู่แล้วผมอยู่ยาวอยู่แล้วผมจะกลับมา ใช่ โอเคเนาะไม่เนาะ คือมาวันที่ก็วัน
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเข้ามาเลย นี่นะครับผมก็ของเราก็จะเป็นสนามที่3นะครับผม เนี่ยคือสนามที่1 2ไม่มีคนเล่นแล้วครับผมก็ สนามที่3ตรงนี้นั่นเอง นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ พร้อมหรือยัง ต้องวอร์มร่างกายสักหน่อยก่อนที่จะเล่นนะครับผม เมื่อวันเนี่ยเรามาเนี่ยแบบไม่ได้วอนอะไรเลยนะครับผมแบบมาถึงแล้วก็เล่นเลยมันก็เลยแบบ ไม่ได้เล่นมันคือแบบไม่ได้ออกกำลังกายนานเนี่ยครับผมก็เลยมาถึงปุ๊บเนี่ยเล่นเลยอย่างเนี้ยมันจะ ยังไงมันจะทำให้ ร่างกายมันยังไม่พร้อมประมาณนี้นะ มันก็เลย เจ็บนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ เป็นจังไดครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
นิดนึง
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ชินแล้ว
<laughs> ชินแล้ว ชินแล้วอะไรเพิ่งมาวันที่2เนี่ย <laughs> มาเพิ่มอีกท่านหนึ่งครับผม เพิ่มอีกท่านหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าวันที่2เนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยครับ ไหวไหมเกียรติ ไหวไหม ไหวไหม